าว มันมีมันมีเส้นคาวของมันอยู่นี่
นี่ อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
เราก็ดึงออกมาเลยครับตามตัวตัดหางก่อนครับนี่
อ่า ตัดหางก่อนแล้วก็ดึงออก
นี่ครับนี่แต่เส้นคาวมันเนี่ย
นี่
อืม
อ่า หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะ นี่ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ตรงปลายหางมันนิดนึงไม่เป็นไร
อืม
ตัวนี้กำลัง
นี่นะฮะ นี่นี่เดี๋ยวให้ท่าน
นี่นี่
ผู้ชมดูก่อน ใกล้ๆใกล้ๆ
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้
อืม นี่ฮะ
เราต้องเล็ดมันออกมาก่อน <laughs> เล็ดชิบหายภาษาอะไรวะ นะนะครับ
อ่า
นี่นะครับ ดึงมาเลยครับตามแนวเนี่ยครับ ตามแนวลำตัวมันนะครับ
อือฮึ
เส้นมันจะคาวเส้นเนี้ยนะครับทำให้คาวครับเห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับมันมาไล่มันแล้วป๊บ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 นั่นครับ นั่นครับนั่นครับ ป๊บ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 นั่น
อื ม
อุ้ย
เฮ้ย อย่าขาดนะ อืด
โอ้แต่แสดงว่าเส้นนั้นขาดว่ะมันสั้นว่ะ
อืม
ชิบหายแล้วทีนี้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบ้าง
เออตัด บังตัดเอาโอ
แล้วไหนหม้อ
เค หม้อยังไม่หมดเดี๋ยว